ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่วงดูรถมือสองอย่างไรไม่ถูกหลอกกับสากาปูครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูรถคันหนึ่งซึ่งมีการชนมานะครับก็มีการเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บรายละเอียดมาแล้วก็มีการทำสีมานะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมจะได้ไว้เป็นมาตรฐานเป็นข้อมูลในการจะดูรถสักคันหนึ่งนะครับว่าเวลาท่านซื้อนั้นรถคันนี้เคยชนมาหรือเปล่าชนมาและทำสีมาหรือเปล่าอะไรเป็นจุดบอกอะไรเป็นจุดสังเกตนะครับวันนี้เราตามกันมาดูครับอย่างแรกครับเรามาดูที่ ส่วนของ ตรงโช้คนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือน็อตซึ่งทุกคันจะต้องมีแน่นอนนะคันนี้น็อตมีการไขนะครับรอยหรือรูเนี่ยฮะไม่กลมปกติมันจะต้องกลมกลมแบบมาตรฐานเลยนะอันนี้มีร่องรอยการทำสีมามีการซ่อมมาแปลว่ารถคันนี้มีการชนมาอย่างแน่นอนครับรอยอาร์คแล้วก็รอยหยอดของนี่ฮะรอยอาร์คอย่างนี้นะของเบ้าโช้คนะครับจะต้องเหมือนกันต้องเป็นแบบเดียวกันนะอันนี้จะดูได้ว่าข้างบนจะเป็นแบบหนึ่งนะตรงนี้จะเป็นแบบหนึ่งแปลว่ามีการหยอดมาใหม่หรือมีการทำมาใหม่อย่างชัดเจนนะครับชนมาหนักขนาดซับในนะครับด้านในนี่มีการซ่อมแซมมาอย่างมากมายนะครับรถแบบนี้ ถ้าท่านจะซื้อ ท่านจะต้องรู้ว่ามีการชนมานะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมซื้อโดยที่บอกว่านึกว่าเป็นรถสวยอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ท่านผู้ชมบอกว่าท่านรู้แล้วว่า รถคันนี้มีการชนมาท่านซื้อได้ครับแต่ว่าราคาที่ซื้อจะต้องไม่ใช่ราคาในรถปกติหรือรถมาตรฐานนะครับเพราะว่าถ้าท่านซื้อรถปกติรถมาตรฐานราคาปกติท่านจะต้องได้รถที่สวยและรถที่ดีครับเรามาดูในส่วนต่อไปเช่นของสีการทำสีมาจะรู้ได้ยังไงว่ารถคันนี้ทำสีมาแน่นอนการเคาะเป็นการบอกแบบหนึ่งครับและการสังเกตครับเป็นการบอกอีกแบบหนึ่งครับเรามาดูของร่องรอยการทำสีอย่างจุดนี้ครับ เห็นไหมรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะฮะอุปกรณ์ที่เป็นสีดำจะมีคราบของสีติดอยู่นะครับแปลว่าการทำสีเนี่ยไม่ละเอียดนะฮะเนี่ยมีร่องรอยของสีบรอนซ์ติดอยู่ในส่วนของขอบยางต่างๆนะครับนี่ฮะชัดเจนมากนะครับชัดเจนจริงๆนะไล่ไปเลยครับดูจนถึงขอบบนนี้นะฮะก็ยังมีสีบรอนซ์ติดอยู่แน่นอนแปลว่าอู่ที่ทำเนี่ยไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับเป็นการทำงานแบบลวกๆหรือคุณภาพสีที่ได้ออกมาก็ไม่ดีนะฮะการซ่อมสีคันนี้ก็คงจะใช้งบประมาณที่ไม่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดจะดูรถสักคันหนึ่งครับลองสังเกตตามนี้ครับขอบยางต่างๆนะขอบประตูนะอย่างนี้นะเห็นชัดเจนนะมีการร่องรอยการทำสีมาอย่างแหมอย่างชัดเจนเลยนะฮะ มีสีติดอยู่ครับนี่เป็นจุดสังเกตได้แน่นอนแล้วก็ใช้สังเกตได้กับรถทุกคันครับลองดูต่อไปครับว่าเป็นไปได้ไหมฮะขอบยางหลังนี่ครับนี่ก็เช่นกัน นะฮะ รายละเอียดพวกนี้ถ้าเป็นรถปกติ หรือเป็นรถที่รถใหม่นะครับไม่เคยผ่านการทำสีมาย่อมจะไม่มีแบบนี้หรือประเด็นนี้อยู่ที่ตัวรถแน่นอนครับนอกจากรถคันนั้นเคยผ่านการทำสีมาและทำสีมาไม่ดีถ้าท่านผู้ชมเห็นรถแบบนี้ ถ้าผมแนะนำว่าอย่าซื้อนะครับเพราะว่ามีการทำมาเยอะแล้วก็ทำมาไม่ดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะซื้อต้องราคาถูกกว่าปกติครับวันนี้ช่วงดูรถมือสองอย่างไรไม่ถูกหลอกของเราก็พามาดูวิธีการดูรถที่ทำสีมานะครับวันสัปดาห์หน้านะครับเราลองมาดูว่าเราจะไปชมรถอะไรแบบไหนกันครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับช่วงดูรถมือสองอย่างไรไม่ถูกหลอกกับสากาบครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ